ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมีนในช่วงครึ่งเดือนแรกในเดือนกันยายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ จะเกิดโชคทางการเงิน การเงินจะหลั่งไหลเข้ามาในบัญชีเพิ่ม จะมีรายได้หลายทาง จะมีรายได้มากขึ้น จะมีโอกาสมีเงินก้อนไหลเวียนผ่านมือเข้ามา เนื่องจากดาวพระอังคารยังโคจรได้ตำแหน่งมหาจักรอยู่ในเรือนปัตตนิ ไปจนถึงวันที่สอง ตุลาโดยประมาณนะฮะ เอาง่ายๆก็คือในช่วงตลอดเดือนนี้นะฮะ มีลุ้นหยิบจับเงินล้าน หยิบจับเงินก้อน วาสนาใครดีเนี่ยจะได้เงินหลายล้านเลย เป็นช่วงดาวจร เหมือนกับฝนตกลงมาแล้วต้องเปิดอ่างน้ำ เปิดตุ่มน้ำ เปิดฝาภาชนะรองรับน้ำฝนนะฮะ ไปตักตวงท่านใดที่เป็นนักขายนักค้านะฮะ จะทำเงินได้เพิ่มทำเงินได้มากขึ้นนะฮะ จะมีโอกาสที่ดีแน่นอน ดาวการเงินเนี่ยนะฮะ โคจรแบบนี้จะเหนื่อยแต่ได้เงินนะฮะ จะเหนื่อยจะได้เงินนะฮะ เหนื่อยแล้วได้เงินนะฮะ ไม่ใช่เหนื่อยฟรี และดาวอังคารเนี่ยนะฮะ อยู่แบบนี้จะมีกิจกรรมเพิ่ม จะมีเรื่องให้คุณใช้กล้ามเนื้อใช้แรงใช้กายมากขึ้น จะขยับเนื้อขยับตัวเพิ่ม จะมีเหตุการณ์ให้ขยันขันแข็งมากขึ้น เป็นช่วงที่ไม่ควรงอมืองอเท้า ในช่วงที่ดาวการเงิน ให้คุณรุนแรงนะฮะ ไปสร้างเหตุปัจจัยให้เกิดจะเกิดเงินเกิดทอง ทรัพย์สินจะพอกพูนงอกเงยเข้ามา ดาวอังคารอยู่ตรงนี้นะฮะ ให้คุณรุนแรงนะฮะ ท่านใดที่ทำงานร่วมกับคู่ ทำงานที่มีหุ้นส่วนนะฮะ จะสร้างปัจจัยเชิงบวกให้เกิดเงินได้ คู่ของคุณจะมาเกี่ยวข้องกับเรื่องเงิน คู่ของคุณจะช่วยจัดการเงินหรือคุณจะเสียเงินไปกับต่างเพศ หรือคุณจะมีการแบ่งส่วนปันส่วน หรือแบ่งเงินนะฮะ ไปลงทุนไปทำอะไรบางอย่างนะ ได้ดี คือจะจัดการทางการเงินได้ดีมากขึ้น เพราะดาวการเงินอยู่ในเรือนปันส่วนแบ่งส่วน แบ่งเงินเป็นส่วนๆเพื่อทำอะไรบางอย่างนะฮะ ในดวงดาวเนี่ยนะฮะ ยังมีดาวเจ้าเรือนการเงินแบบนี้เนี่ย คือบางท่านรวบรวมเงินก้อนได้เลยนะ ภายในเดือนกันยา แต่ว่าครึ่งเดือนนี้ก็ยังมีมุมที่ดีแน่นอน แล้วก็ในดวงเนี่ยดาวศุกร์ก็ยังโยกหลังกับดาวอังคารเป็นคู่มิตรกันนะฮะ อันหนึ่งพระอังคารต้องสุกะสุริยะเล็งจันทร์นั้นท่านว่าพระจันทร์จรต้ององค์พระพุทธาเดือนนั้นหนาเป็นมหาโชคชัย ในดวงชะตาเนี่ยนะฮะก็จะมีโชคเรื่องเงินเกิดขึ้นแน่นอนนะฮะ ในดวงดาวเนี่ยนะฮะมันจะมีลักษณะของดาว เจ้าเรือนสุภะโคจรได้ตำแหน่งมหาจักรนะฮะอาจจะได้องค์ความรู้ชั้นสูงได้พัฒนาตัวเองไปอีกขั้นนะก็เป็นไปได้นะฮะบางท่านที่จับงานต่างประเทศหรือทำอะไรเกี่ยวข้องกับการศาสนาการต่างประเทศ นะฮะ ตรงนี้มีมุมที่ดีนะฮะนำเข้าส่งออกอะไรเงี้ยดีนะฮะ มันจะแปลอีกหนึ่งว่าคุณจะมีกิจกรรมร่วมกับแฟนมีกิจกรรมกับแฟนมีกิจกรรมร่วมกับคู่รวมกิจกรรมร่วมกับหุ้นส่วนมากขึ้น รวมไปถึงอีกอย่างหนึ่งว่าดาวพระศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนสหัชชะยังโคจรได้ตำแหน่งราชาโชค ไม่ต้องซื้อต้องหาก็มาเองมีโอกาสได้การช่วยเหลือจากญาติมิตรสหายเพื่อนฝูงเพื่อนร่วมงาน มีโอกาสได้การช่วยเหลือจากเพื่อนบ้านเพื่อนใกล้เรือนเคียงหรือคนใกล้ตัว มีโอกาสที่จะมีคนมาส่งเสริมช่วยเหลือหรือได้ connection ใหม่เครือข่ายใหม่มีเพื่อนเก่าๆติดต่อเข้ามาพูดคุยหรือเข้ามาสัมพันธ์เข้ามา หาคุณนะฮะได้เจอเพื่อนเก่าได้เจอเครือข่ายเก่าเพื่อนสมัยเรียนย่าแบบเป็นแบบคนที่แบบนานๆทีไม่ได้เจอเจอเป็นหลายเดือนอ่ะ ดาวเจ้าเรือน ดาวศุกร์เนี่ยอยู่ในเรือนปุตตะเป็นราชาโชคจะมีโชคดีเกี่ยวกับลูกค้าลูกหลานบุตรบริวารลูกน้องเด็กคนอ่อนกว่าได้การช่วยเหลือจากเด็กจากลูกน้องได้โชคจากสัตว์เลี้ยงได้โชคจาก การทำอะไรใหม่ๆหรือสิ่งใหม่ๆโปรเจกต์ใหม่ๆก็เป็นไปได้นะ นะฮะในมุมของดวงดาวระวังสัตว์เลี้ยงเจ็บป่วยบ้างระวังลูกหลานเจ็บป่วยบ้างนะฮะหรือเกิดโศกเรื่องโศกเศร้าเสียใจเกี่ยวกับลูกหลานบุตรบริวารสัตว์เลี้ยงบ้างเพราะว่าดาวมรณะก็ยังอยู่ในจุดปุตตะด้วย อิทธิพลของดวงดาวเนี่ยนะฮะ มันจะมีมุมที่บอกว่า ดาวพระพระพระพุธเนี่ยโคจรอยู่ตรงนี้เนี่ยคุณจะมีปัญหากับญาติสนิทมิตรสหายที่ใกล้แบบสนิทใกล้ๆกับญาตินะฮะ จะแปลว่าจะมีปัญหากับคนที่อยู่ใกล้บ้านคุณใกล้ที่พักคุณ จะมีญาติบางคนนำความจุกจิกใจมาให้เพื่อนบางคนนำความจุกจิกใจมาให้มีญาติบางคนมาเพ่งเล็ง มีการทะเลาะกับญาตินะฮะหรือว่าญาติบางคนเนี่ยจะเจ็บป่วยนะฮะมันแปลว่าผู้ญาติผู้ใหญ่นะเจ็บป่วยหรือญาติฝั่งผู้หญิงเจ็บป่วยหรือผู้ใหญ่ผู้หญิงเจ็บป่วยด้วยก็ได้ หรือมีญาติบางคนเจ็บป่วยก็ได้มันจะแปลว่าคุณจะมีปากเสียงกับคนอื่นได้ง่ายเช่นคุณโทรศัพท์ไปติดต่องานอะไรบางอย่างจะคุยกันไม่รู้เรื่องแล้วคุณจะได้ใส่อารมณ์คุณจะต้องระวัง อารมณ์คุณจะร้อนมากขึ้นคุณจะมีเหตุการณ์ให้โมโหหุนหันพลันแล่นมากขึ้น จะมีเหตุการณ์ให้โมโหอ่ะ หุนหัน ทะเลาะ ได้ง่ายนะฮะเตะนู่นชนนี่ของแหลมทิ่มตำนะฮะกล้ามเนื้ออักเสบนะฮะทำฟันถ้าทำฟันแก้ดวงในช่วงนี้ไม่เช่นนั้นเนี่ยจะเกิดบาดแผลเลือดออกเจ็บตามผิวหนังตามร่างกายได้นะฮะ นะมีปัญหาช่องปากฟันปวดเหงือกปวดฟันได้ก็ต้องระวังตรงนี้นะฮะ จะมีผู้ใหญ่ผู้หญิงมาเพ่งเล็งคุณนะฮะญาติเราญาติแฟนก็ได้นะฮะแล้วก็ดาวอาทิตย์อยู่จุดนี้เป็นเกษตราธิบดีในจุดอริท่านใดรอนมีหนี้สินก็จะมีนะ แต่ว่ามันอาจจะแปลว่าคุณอาจจะมีคดีความ หรือคุณอาจจะมีปัญหาบางอย่างจะคลี่คลายได้ในที่สุด ดาวอาทิตย์ยังตีโกนกับดาวพฤหัสไปจนถึงวันที่สิบแปดกันยายนจะมีโชคเรื่องงาน คุณทำงานด้านใดอยู่นะมันจะมีโชคเช่นคุณค้าขายดีขึ้นการงานคุณขยายคุณมีโปรเจกต์เพิ่มคุณมีคนช่วยเหลือเรื่องงานการงานจะมีคนมาชักชวนมาแนะนำบอกต่อเสนองานชี้ช่องทางทางการงานให้ทำอะไรต่างๆทางการงานก่อเกิดความสำเร็จได้เพราะว่าดาวอาทิตย์ ตีโกนกับดาวพฤหัสเป็นดาวอาจารย์กับลูกศิษย์แม้กระทั่งคุณมีโอกาสพัฒนาความรู้ของคุณ นะฮะใหม่ๆเข้ามาแล้วมันเป็นประโยชน์ต่อตัวคุณหรือคุณได้ศึกษาเรียนรู้อะไรบางอย่างคุณได้เจออาจารย์หรือได้เจอใครบางคนนำความรู้นำประสบการณ์บางอย่างมาให้คุณมันไม่ได้มาแบบเขามานั่งบอกคุณโดยตรงแบบนั้นก็ได้แต่มันมีเหตุปัจจัยบางอย่างให้เจอสภาพแวดล้อมให้เจอองค์ความรู้จากตัวบุคคล นะฮะก็ได้นะฮะ ท่านใดที่มีคู่ระวังคู่เจ็บป่วยหรือคู่จะเพ่งเล็งคู่จะจ้องจับผิดคุณก็ได้หรือคุณกับคู่เนี่ยจะมีไม่มีเวลาใส่ใจกันมากนะฮะหรือคุณอ่าคุณจะไปโฟกัสเรื่องงานคู่ของคุณไปโฟกัสเรื่องงานจนไม่มีเวลาใส่ใจคุณหรือคู่ของคุณจะได้ไปเช็คสุขภาพไปหาหมอหรือเขาเจ็บป่วยหรือแม่หรือญาติผู้ใหญ่ผู้หญิงเขาจะได้ไปหาหมอเช็คสุขภาพ ญาติเจ็บป่วยก็ได้ แต่ต้องบอกว่านะฮะการงานจะไปในทางที่ดีแน่นอนนะฮะอิทธิพลของดวงดาว นะฮะมาลักษณะนี้นะฮะในเดือนกันยามีมุมที่ดีชาวลัคนาราศีมีนยังมีดาวพุธเนี่ยจะเดินได้ตำแหน่งมหาอุดตั้งแต่วันที่ปลายเดือนเลยกันยาเนี่ย นะฮะเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตานีบางคนในโสดจะพบรักนะปลายเดือนเนี่ยนะฮะ ไปจนถึงตุลาเนี่ยบางคนที่มีคู่ ถ้ามันใช่ปลายเดือนนี้ก็จะแนบแน่นแน่นแฟ้นแต่ช่วงต้นเดือนจนถึงวันที่ยี่สิบแปดก็ระวังทะเลาะกันบ้าง นะฮะหรือว่าท่านใดที่มีหุ้นส่วนก็ระวังมีปัญหาบ้างแต่ ท่านใดที่รอหุ้นส่วนใหม่ไปปลายเดือนจะดีนะท่านใดที่ บางท่านได้คู่ค้าคู่ธุรกิจใหม่ นะฮะหรือนิติกรรมต่างๆนะฮะ เกี่ยวข้องกับบ้านเกี่ยวข้องกับรถถ้าจะจัดการหลังปลายเดือนจะดีในช่วงต้นเดือนจนถึงกลางเดือนบางท่านจะซ่อมบ้านซ่อมรถเช็ครถล้างรถจัดการที่อยู่อาศัยบนาบริเวณใหม่ ไม่ฉะนั้นจะมีปัญหาหรือมีคดีความเกี่ยวพันกับบ้านรถหลักทรัพย์อสังหาริมทรัพย์ที่ดินอาณาบริเวณ ชาวลัคนาราศีมีนระวังเตะนู่นชนนี่ของแหลมทิ่มต่ำด้วยนะฮะดวงคนเรามันไม่เหมือนกันนะนะฮะดังนั้นแล้วเนี่ยโบราณเขาเลยมีเครื่องรางในการเสริมดวงให้ดวงดีดวงปังดวงขึ้นนะฮะ นะในที่นี้เนี่ยผมจะมาแนะนำเครื่องรางหนึ่งนะฮะที่เป็นเครื่องรางที่ใช้เสริมดวงชะตาเฉพาะด้านโดยตรงคือเสริมในเรื่องของหนี้สินเสริมในเรื่องของหลักทรัพย์ทรัพย์สินโดยตรงนะฮะ ที่เห็นในมือของผมเนี่ยนะฮะเป็นตะกรุดโบราณเป็นตะกรุดชั้นสูงเกี่ยวโยงกับพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะฮะ เขาบอกว่าเนี่ยสวัสดีค่ะอาจารย์เนี่ยเขาไลน์มาบอกหนูบูชาตะกรุดนกคุ้มกับอาจารย์พกติดตัวตลอดมีเรื่องอัศจรรย์เกิดขึ้นหนูมีแฟนต่างชาติเขาโอนเงินให้ สี่แสนห้าหมื่น บาทกำลังจะเอาไปปิดหนี้ที่มี แล้วนำเงินส่วนหนึ่งไปลงทุนขอบคุณอาจารย์มากนะคะเนี่ยนะฮะนี่เป็นประสบการณ์นะที่เขาไลน์มาบอกเป็นเครื่องรางโบราณนะฮะที่ผมค้นคว้าและศึกษามาอย่างจริงจังแล้วก็นำมาบูชาด้วยตัวเองนะฮะก็เกิดเรื่องดีๆนะฮะแล้วก็ เครื่องรางนี้นะฮะมีชื่อว่าตะกรุดนกคุ้มแปดทิศนะฮะ ใน ปอกตะกรุดเนี่ยข้างในเนี่ยจะมีรูปหล่อนกคุ้มแปดตัวนะฮะเขียนอักขระลงอักขระเขียนคำว่านะนะมาจากนะโมพุทธายะเป็น ตัวแทนของพระพุทธเจ้าห้าพระองค์ที่จะมาที่จะมาตรัสรู้ในพระธรรมกัปนี้ฉะนั้น ผู้ใดบูชาเนี่ยนะฮะก็จะเหมือนบูชาพระพุทธเจ้านะฮะแต่ว่าผมจะเล่าขอเล่านี่ที่มาที่ไปนะมันเป็นพุทธศาสตร์ตัวนี้ นะฮะ คือถ้าผู้ใดบูชาเนี่ยจะแก้ปัญหาหนี้สินเสริมโชคลาภนะศัตรูทั้งแปดทิศนะฮะอันนี้เป็นเครื่องรางเอาไว้ยึดเหนี่ยวจิตใจมันมีตำนานเล่าว่ามันมีกาลครั้งหนึ่งพระพุทธเจ้าเนี่ย ตรัสรู้แล้วเนี่ยได้เดินเข้าไปธุดงค์ในป่าเจอชาวบ้านวิ่งหนีไฟป่ามานะฮะ พอเจอพระพุทธองค์ชาวบ้านก็อัศจรรย์ใจเนื่องจากไฟป่าที่ลามมานั้นหยุดนะฮะพระพุทธองค์จึงตรัสว่า มันไม่ได้เกี่ยวกับเราในชาตินี้แต่มันเป็นแรงสัจจะอธิษฐานของเราต่างหากที่ทำให้ไฟป่า หยุดในวันนี้นะฮะเนื่องจากมีครั้งหนึ่งเราได้บำเพ็ญภาวนาอยู่ในร่างนกคุ้มชาติหนึ่งเนี่ยนะฮะพระพุทธองค์เกิดเป็นลูกนกคุ้ม นะฮะแล้วมันมีไฟเนี่ย ลามเข้ามาจะถึงรัง นะแม่นกกับพ่อนกก็เลยบินหนีนะฮะปล่อยลูกเพิ่งแตกไข่ออกมาเท้าขาเนี่ยก็ยังไม่แข็งนะฮะแล้วก็ปีกก็ยังไม่มีทำให้บินไม่ได้เดินก็ไม่ได้ พระพุทธองค์ในร่างนกคุ้มเนี่ยก็จึง ตั้งสัจจะอธิษฐานด้วยแรงบารมีไฟป่าที่กำลังจะเผารังเนี่ยกลับหยุด ฉะนั้นผู้ใดบูชาตะกรุดนกคุ้มนะฮะเป็นการบูชาสัจจะอธิษฐานของพระพุทธองค์นะฮะ นะก็ จะสามารถรักษารังนะฮะรังนกเปรียบประดุจเหมือนบ้านหลักทรัพย์อสังหาริมทรัพย์นะฮะเพราะเป็นเหมือนบ้านของลูกนกผู้ใดบูชาเราก็จะมีหลักทรัพย์มีหลักทรัพย์ที่มั่นคงมีอสังหาริมทรัพย์ไม่โดนยึดนะถ้าบ้านที่ผ่อนธนาคารอยู่เดี๋ยวก็จะเป็นของเราโดยฉับพลันนะฮะจะเสริมในเรื่องของหลักทรัพย์แล้วก็แก้ปัญหาหนี้สินนะฮะอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะฮะถ้าท่านใดอยากได้ตะกรุดนกคุ้มแปดทิศลงอักขระแบบโบราณตามตำราโบราณทั้งพุทธศาสตร์โหราศาสตร์และเทวศาสตร์สามศาสตร์ไลน์แอดด้านล่างนะฮะลิงก์หน้าช่อง TikTok นะฮะ